โดดไว้กระโดดไว้เฮ้ยผู้หญิง
อ่า special แตกก่อนโอเค
เพีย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 
ต้องหาที่
เฮ้ยใครขยับเกย์ใครขยับเกย์
ยอมเป็นเกย์ดีกว่าเว้ย ยอมเป็นเกย์
อ่าขยับแล้วเนี่ยเฮ้ยขยับแล้ว
ยอมเป็นเกย์ยอมเป็นเกย์
ยอมยอม
ตายข้างๆกันเลย
ผมนี่แหละเกย์ตัวจริง